โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์พิษณุโลก มีอุดมการณ์ที่จะจัดการศึกษาให้กับเยาวชนของชาติ ให้มีความเพียบพร้อมด้านคุณธรรม จริยธรรม มีความเป็นเลิศด้านวิชาการ และเป็นเยาวชนที่ดีมีคุณภาพของประเทศชาติ โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ มุ่งพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ด้วยการเป็น Champ of the Champ จากผลการสอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ของโรงเรียนชั้นนำมากเป็นอันดับหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนระดับเหรียญเงินและเหรียญทองแดง จากการสอบวัดผลระดับชาติขั้นพื้นฐาน สาม ปีซ้อน และความเป็นเลิศจากผลการแข่งขันทักษะด้านวิชาการต่างๆ อาทิ แชมป์การทดลองนักวิทยาศาสตร์น้อย แชมป์ภาคเหนือจากการแข่งขันซูโดกุ และอื่นๆอีกมากมาย เปลี่ยนการเรียนรู้จากแบบเดิมๆ มาเน้นการเรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยผ่านกิจกรรมในห้องเรียนที่เพลิดเพลินและสนุกสนาน เพื่อกระตุ้นให้เด็กๆ กล้าพูด กล้าใช้ภาษาอังกฤษอย่างมั่นใจ และเพื่อพัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาอังกฤษของเด็กไทย โดย Fun Language จากเจ้าของภาษาโดยตรง
My name is Teacher Emma.
ในด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มุ่งเสริมสร้างทักษะชีวิต เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้จากประสบการณ์โดยตรง ด้วยการจัดกิจกรรมที่พัฒนาทางด้าน ไอ คิว เช่น เกม ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว และ อี คิว เช่น ศิลปะ ดนตรี ว่ายน้ำ ลูกเสือ และยุวกาชาด เพื่อนำไปพัฒนาตนเองให้เกิดสมรรถนะที่สำคัญ และนำไปสู่คุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ จากผลความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ประสบผลสำเร็จด้วยบุคลากรที่มีคุณภาพ มีประสบการณ์ด้านการสอน อีกทั้งยังมีการพัฒนาศักยภาพของครูอย่างต่อเนื่อง ด้วยทรัพยากรแห่งการเรียนรู้ที่เอื้อประโยชน์ ห้องเรียนที่ทันสมัย และติดแอร์ทุกห้องเรียน พร้อมทั้งห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน ส่งเสริมผลบวกต่อการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ทุกชีวิตย่อมมีการวางแผน มาวางรากฐานอนาคตกับเราสิคะ โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ พิษณุโลก